คลิปนี้จะบอกวิธีการลบบัญชี instagram แบบถาวรนะคะ ใครที่มีบัญชี ไอ จี หลาย ๆ บัญชี ต้องการลบทิ้งเลิกเล่น ต้องการลบ Account ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ในคลิปนี้จะบอกวิธีการลบบัญชี instagram แบบถาวรค่ะ ทางระบบ instagram จะให้รายละเอียดข้อมูลหน้านี้เอาไว้ที่ศูนย์ช่วยเหลือนะคะ แจ้งว่าวิธีการส่งคำขอลบบัญชีแบบถาวร เราจะต้องไปที่หน้าลบบัญชีของเราผ่านทางเบราว์เซอร์บนมือถือ หรือที่คอมพิวเตอร์ก็ได้ แต่ที่นี้เพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีคอมพิวเตอร์นะคะ สามารถใช้มือถือในการลบบัญชี ไอ จี ได้เลย แต่เวลาที่เราจะไปที่หน้าลบบัญชี ให้เราเข้าผ่านทางหน้าเบราว์เซอร์นะคะ ซึ่งในคลิปจะทำตัวอย่างให้ดูโดยใช้เว็บเบราว์เซอร์ของทาง Chrome อันนี้นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆกดเปิดเข้าไปในแอป Chrome เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วที่มุมขวามือด้านบนสุดจะมีจุดสามจุด กดตรงจุดสามจุดค่ะ จากนั้นให้มองหาคำว่าเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วติ๊กถูกลงไปตรงนี้ เพื่อเปลี่ยนหน้าจอมือถือของเราให้มีการใช้งานหน้าจอแบบเดียวกันกับคอมพิวเตอร์ค่ะ เสร็จปุ๊บที่ช่องค้นหาตรงนี้ ให้เราพิมพ์คำว่า instagram dot com นะคะ แบบนี้นะคะ พิมพ์ลงไปตรงช่องนี้ พอเข้ามาแล้วที่ด้านล่างจะมีลิงก์ที่จะเข้าสู่ ไอ จี นะคะ เดี๋ยวให้เรากดลงไปตรงลิงก์นี้ อันนี้นะคะ กดตรงนี้เลยค่ะ ระบบจะมีข้อความขึ้นมาถามว่าเราต้องการเปิดลิงก์ที่เรากดเมื่อกี้นี้ผ่านทางแอปอะไร จะมีให้เลือกนะคะ ระหว่างทางแอป instagram หรือว่าแอป Chrome นะคะ ให้เพื่อนๆกดผ่านทางแอป Chrome อันนี้นะคะ กดตรงนี้ค่ะ ที่ขั้นตอนนี้เราก็ล็อกอินเข้าไปที่ ไอ จี ได้เลย ตรงช่องบนนะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าจะล็อกอินผ่านทางเบอร์โทรศัพท์ หรือว่าจะล็อกอินผ่านทางชื่อผู้ใช้นะคะ หรือว่าเราจะกรอกเป็นอีเมลที่เราใช้สมัครกับ ไอ จี ก็ได้นะคะ เพื่อนๆเลือกเลยนะคะว่าจะล็อกอินด้วยอะไรก็พิมพ์ลงไปตรงช่องนี้ เสร็จแล้วก็มาใส่รหัสผ่านตรงนี้นะคะ พอใส่รหัสผ่านเสร็จก็กดตรงคำว่าเข้าสู่ระบบค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆมองหารูปโปรไฟล์ของเรานะคะ จะอยู่ที่มุมขวามือด้านบน กดตรงรูปโปรไฟล์ค่ะ พอกดตรงรูปโปรไฟล์เสร็จเพื่อนๆจะเห็นว่าจะมีหน้าต่างอันนี้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวจะขยายดูนะคะ ให้เราไปกดตรงคำว่าการตั้งค่าตรงนี้ค่ะ ที่ตรงนี้นะคะจะมีคำว่าอีเมลจาก instagram กดตรงนี้ค่ะ จากนั้นจะเข้ามาอยู่ที่หน้านี้นะคะ เดี๋ยวจะขยายดูนะคะ ที่ตรงนี้จะมีคำว่าการรักษาความปลอดภัย และที่มุมขวามือด้านล่างจะมีคำว่าเรียนรู้เพิ่มเติม กดตรงคำว่าเรียนรู้เพิ่มเติมค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าศูนย์ช่วยเหลือของ instagram แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆไปที่มุมขวามือด้านบนจะมีจุดสามจุด กดตรงจุดสามจุดค่ะ พอเข้ามาแล้วให้เพื่อนๆมองหาคำว่าเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วติ๊กถูกลงไปตรงนี้ค่ะ จากนั้นจะเข้ามาอยู่ที่หน้านี้นะคะ ที่มุมซ้ายมือด้านบนจะมีคำว่าจัดการบัญชีของคุณ กดตรงนี้เลยค่ะ ตอนนี้จะเข้าสู่ขั้นตอนของการลบบัญชีแล้วนะคะ ที่แถบเมนูตรงนี้จะมีคำว่าลบบัญชีของคุณ กดตรงนั้นเลยค่ะ เสร็จปุ๊บจะเข้ามาอยู่ที่หน้านี้นะคะ เดี๋ยวจะขยายให้ดูนะคะ ที่ตรงบริเวณนี้จะมีคำว่าฉันจะลบบัญชี instagram ของฉันได้อย่างไร ให้เพื่อนๆกดลงไปตรงนี้เลยค่ะ พอกดเสร็จก็จะเข้ามาอยู่ที่หน้านี้นะคะ ที่ตรงหน้านี้ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างเรื่อยๆนะคะ ให้เพื่อนๆมองมาหาคำว่าวิธีการส่งคำขอลบบัญชีของคุณแบบถาวรหัวข้อนี้นะคะ ตรงด้านล่างนะคะ จะมีข้อหนึ่งแล้วก็เขียนคำว่าไปที่หน้าลบบัญชีของคุณ กดตรงนี้เลยค่ะ จากนั้นระบบจะมีหน้าต่างมาถามเหมือนเดิมเลยนะคะ ว่าจะเปิดด้วยแอปอะไร ให้เพื่อนๆกดลงไปตรงแอป Chrome ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ขั้นตอนของการลบบัญชีแล้วนะคะ ระบบจะมีข้อความขึ้นมาแจ้งว่า หากคุณต้องการพักการใช้งาน instagram คุณสามารถปิดการใช้งานชั่วคราวของบัญชีของคุณแทนการลบบัญชีได้ ระบบยังบอกอีกนะคะว่าโปรไฟล์ของคุณจะไม่ปรากฏบน instagram ขณะที่คุณพักใช้งาน เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการปิดใช้งานบัญชีชั่วคราวนะคะ สามารถกดเข้าไปตรงนี้แล้วไปทำขั้นตอนของการปิดการใช้งานชั่วคราวได้ ทีนี้สำหรับใครที่ต้องการปิดการใช้งานบัญชี ไอ จี แบบถาวรนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าที่ตรงข้างล่างเขาจะถามเหตุผลว่า เพราะเหตุใดคุณจึงต้องการลบบัญชีบัญชีนี้นะคะ ให้เรากดลงมาตรงนี้นะคะ เพื่อเลือกเหตุผลในการลบบัญชีค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆก็กดเลือกนะคะ จิ้มเลือกเหตุผลของเราได้เลย เดี๋ยวในคลิปจะเลือกคำว่าสร้างบัญชีที่สองนะคะ ก็จะจิ้มลงไปตรงนี้ เหตุผลของเพื่อนๆเป็นอะไร ก็จิ้มเลือกเหตุผลของเราได้เลยค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเหตุผลที่เรากดเลือกเมื่อกี้นี้นะคะ ตอนนี้จะมาโชว์อยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ที่ตรงด้านล่างระบบจะให้เราใส่รหัสผ่าน เดี๋ยวเราป้อนรหัสผ่าน ไอ จี ของเราลงไปตรงนี้เลยค่ะ ที่ด้านล่างจะมีรายละเอียดแจ้งด้วยนะคะว่าหากคุณดำเนินการลบบัญชี บัญชีของคุณจะถูกลบในวันที่ สิบ เมษายน ซึ่งตอนที่ในคลิปกดลบนะคะ ได้กดลบในวันที่ สิบ มีนา เพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าเราเปลี่ยนใจไม่ต้องการลบบัญชีแล้วนะคะ เราสามารถกลับเข้าสู่ระบบก่อนวันลบบัญชี เพื่อที่จะสามารถรักษาบัญชีของเราไว้ได้ค่ะ นอกจากนี้แล้วระบบเขายังแจ้งด้วยนะคะว่าพอเรากดลบบัญชีปุ๊บบัญชีของเราจะหายไปจากหน้า instagram เลยนะคะ แต่เรายังมีระยะเวลาอีกประมาณ สามสิบ วันนะคะ ในการกลับเข้ามาสู่ระบบอีกครั้ง เพื่อเป็นการรักษาบัญชีเอาไว้ได้ค่ะ ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆอ่านรายละเอียดต่างๆเข้าใจดีแล้วนะคะ ที่ตรงข้างล่างจะมีคำว่าลบ แล้วก็จะมีชื่อบัญชีของ ไอ จี ที่เราต้องการจะลบโชว์อยู่นะคะ เราตรวจสอบดูให้ดีนะคะ ว่าชื่อบัญชีที่ตรงนี้เป็นบัญชีที่เราต้องการจะลบนะคะ ก็กดตรงคำว่าลบบัญชีได้เลยค่ะ ระบบจะมีหน้าต่างขึ้นมาถามย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าแน่ใจหรือไม่ว่าต้องการลบบัญชีของคุณ ถ้าเพื่อนๆแน่ใจนะคะว่าจะต้องการลบบัญชีบัญชีนี้แบบถาวรนะคะ ก็กดลงไปตรงคำว่าตกลงได้เลยค่ะ พอกดเสร็จระบบก็จะมีข้อความขึ้นมาแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าบัญชีผู้ใช้จะถูกลบในวันที่ สิบ เมษายนซึ่งวันที่กดลบนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบ มีนา เราจะมีเวลาอีกประมาณ สามสิบ วันนะคะ หากเราเปลี่ยนใจเราสามารถกลับเข้ามาสู่ระบบก่อนวันเวลานี้นะคะ เราก็สามารถกลับมาใช้บัญชีได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ในกรณีที่ถึงวันที่ สิบ เมษายนแล้ว ไม่มีการล็อกอินเข้ามาในระบบนะคะ บัญชี ไอ จี ของเราก็จะถูกปิดการใช้งานไปเลยแบบถาวร เราจะไม่สามารถใช้งานบัญชี ไอ จี นี้ได้อีกค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ